คือเรื่องตัวเลข การค้าของบ้านเรา ปัจจุบันเนี่ยตัวเลขการค้าของบ้านเรามัน ค่อนข้างแย่นะครับ นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรายงานของกระทรวงพาณิชย์นะครับ มูลค่าการค้านะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ติดลบอยู่ ในเดือนพฤษภาคมนะครับติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยส่งออกลบ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลบน้อยกว่าที่คิดตลาดคาดว่าจะลบ แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออกมาลบ สี่จุดหก นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอไปดูที่ มูลค่าการส่งออกทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับคือต่ำกว่าปีที่แล้วสีแดงเนี่ยคือปีที่แล้ว นะครับแต่ว่าสีเหลืองอ่ะคือปีหกสามอ๋อขออภัยปีสีเหลืองคือปีหกสี่สีแดงเนี่ยคือปีหกห้านะครับ มันก็ยังเหนือกว่าปีหกสี่นะครับแล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังห้าปีแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าค่าเฉลี่ยทำไมมันต่ำจังก็เพราะว่ามันโดนโควิดไปเยอะ นะครับ อ่าโลกก็โดนโควิดไปใช่ป่ะฉะนั้นเราเราก็ถือว่าไม่ได้ดีเด่หรอกคือจะดีอ่ะมันต้องมากกว่าปีที่แล้วแต่เนี่ยเราเริ่มเห็นว่ามันหดตัวเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่มกราคม นะครับแล้วก็ยังมองไม่ออกเลยว่าเราจะกลับไปไปเหนือกว่าตอนปีที่แล้วหรือปีหกห้าเนี่ยได้อย่างไร นะครับกลุ่มที่ยังส่งออกได้ดีอยู่ก็ยังเป็นพวกกลุ่มรถยนต์นะฮะ เครื่องปรับอากาศที่เหลือส่งออกแย่กว่าเดิมหมด นะครับ พืชผักผลไม้เดี๋ยวหาก่อน ไม่มีมันมันไม่รู้เหมือนกันรายการนี้ทำไมมันไม่มาโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่ามันก็เป็นผลมาจากการที่ทุกประเทศทั่วโลกอ่ะมันก็ติดลบกันหมดจะมีแค่อินโดนีเซียที่สามารถพลิกกลับมาเป็นบวกได้นี่คือรายเดือนนะนะครับแต่ถ้าเราดูกันตั้งแต่ต้นปีปริมาณการค้าโลกตั้งแต่ต้นปีการเติบโตการส่งออกเนี่ยก็ตั้งแต่ต้นปีห้าเดือนเนี่ยก็ติดลบกันหมดนะฮะไทยก็ติดลบน้อยหน่อยเมื่อเทียบกับชาวบ้านเพราะว่าฐานไทยมันต่ำเนื่องจากว่าไทยก็เอ่อการส่งออกมันก็เหี่ยวๆมาทั้งหลอดไงปีนี้ต่อให้เหี่ยวยังไงมันก็ไม่แย่ไปกว่าเดิมมากนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่นประเทศอื่นมันแบบเติบโตกันร้อนแรงใช่ไหมพอปีนี้เริ่มแย่ลงก็เลยติดดูติดลบกันเยอะนะครับ เห็นแล้วก็เหี่ยวนะเมืองไทยนะครับ นะครับทุกๆสินค้านะครับเอ่อก็ เอ่อหดตัวนะครับนะก็จะมีขออภัยนะครับมันมีสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะที่กลับมาขยายตัวในรอบแปดเดือนอ่าพวกสินค้าอุตสาหกรรมแต่ว่า สินค้าเกษตรเนี่ยน่ากลัวนะฮะหดตัวในรอบสี่เดือนนะครับเป็นสัญญาณว่าอะไรรู้ว่าไอ้ผลไม้ที่ส่งไปจากจีนส่งไปให้จีนเนี่ย มันจบซีซั่นละ สินค้าเกษตรอะไรก็ส่งออกแย่ลงทันทีกลายเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยที่เริ่มขยายตัวบ้างเล็กน้อยอ่านะครับเล็กน้อยนะครับก็น่าจะเป็นพวกรถยนต์นะครับเห็นป่ะรถยนต์เนี่ยก็จะมีการขยายตัวดีเครื่องปรับอากาศอะไรเงี้ยนะครับ อ่าแต่ว่าพวก สินค้าเกษตรนะฮะ อ่าข้าวเนี่ยยังยังดูเหมือนขยายตัวได้ดีอยู่ นะครับน้ำตาลทรายเครื่องดื่มนะครับอ่าผักเอ่อผักกระป๋องแต่ว่าพวกผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็งติดลบนะฮะอันนี้น่ากลัวพอไปดูรายประเทศนี่ถึงบางอ้อเลยเห็นป่ะ นะพอจีนเขาหมดซีซั่นในการเอาทุเรียนจากบ้านเราแล้วติดลบเลยนะฮะ แต่ยังดีอเมริกาเนี่ย มันมียอดนะนำเข้าจากไทยเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับ แต่เห็นอาการไหมครับว่าส่วนใหญ่แล้วในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยตั้งแต่ต้นปี นะ เราส่งออกไปทุกประเทศทั่วโลกติดลบหมดเลย นะครับ นะน่าเป็นห่วงไหม เพราะฉะนั้นภาพเศรษฐกิจไทยเครื่องจักรสำคัญคือการส่งออกนะครับกินเป็นประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มันกำลังแย่เพราะเพราะเศรษฐกิจโลกแย่แล้วสินค้าเราอ่ะมันเป็นสินค้าที่โลกไม่ได้สนใจเรามากไงเราไม่ได้เป็นสินค้าจำเป็น ถ้าตัดประเทศไทยออกไปจากแผนที่โลกใบนี้โลกมันก็ยังอยู่ได้ เห็นไหมครับ นี่คือปัญหาใหญ่ของไทยถ้าเราอยากจะมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งอยากจะเติบโตได้เนี่ย เราต้องเปลี่ยนนะฮะให้เรามีความสำคัญของโลกนะครับสินค้าเราเราต้องเป็นหนึ่งใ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 นห่วงโซ่สำคัญหนึ่งในข้อต่อสำคัญของโลกอ่ะแต่ปัจจุบันเราไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับ พอโลกมันไม่ดีด้วยความที่เราก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรมากเราก็พร้อมแย่ตามไปด้วยนะครับนี่คือข้อเท็จจริงนะครับก็หวังว่ารัฐบาลใหม่ที่เข้ามาก็จะมองเห็นปัญหานี้ แล้วก็วางยุทธศาสตร์สนับสนุนภาคเอกชนนะครับปรับเปลี่ยนโครงสร้างแบบนะเพื่อ ให้เรานะครับสามารถยืนได้อยู่บน เวทีโลกนะฮะไม่รู้ใช้ศัพท์ยังไงนะให้เราอยู่ได้บนโลกใบนี้อืม อ่ะกลับมาเรื่องของเรากันต่อว่าพอเราส่งออกแย่ลงใช่ป่ะเราก็กลายเป็นขาดดุลการค้าครับ หนึ่งจุดแปด พันล้านเหรียญนะฮะ พอ หนึ่งจุดแปด พันล้านเหรียญเกิดอะไรขึ้นครับในอนาคตนะครับเดี๋ยวมีการรายงานตัวเลข current account ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ แน่นอนว่าน่าจะขาดดุลการค้าด้วยนะครับอ่าขออภัยไม่ได้ขาดดุลการค้าก็น่าจะเป็นขาดดุลบัญชีเดินสะพัดด้วยก็จะยิ่งกระแทกอะไรครับทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปหลังจากมีการรายงานตัวเลขการค้าไปเมื่อวันก่อนนะครับแล้วผมไม่ได้มาไลฟ์เนี่ยไทยบาทก็มีการอ่อนค่าทั้งสัปดาห์นะครับมากที่สุดในเอเชียนะครับโคตรหนักเลยในขณะเดียวกันจีนซึ่งตอนนี้ก็อาการพอกันนะครับ การเติบโตเศรษฐกิจไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังนะครับก็อ่อนค่าเยอะมาก สองประเทศนี้มีค่า correlation กันสูงนะครับแล้วจีนเนี่ยมันมีแนวโน้มจะอ่อนค่าต่อใช่ป่ะเพราะว่าเขาใช้นโยบายลดดอกเบี้ยไง ลดดอกเบี้ยเงินกู้ลดดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหยวนก็จะอ่อนค่าไทยก็จะถูกกดดันให้อ่อนต่อนะครับ แล้วส่งออกก็เราอ่อนค่าเอาดีนี่เงินบาทอ่อนส่งออกมันจะได้ดีขึ้นก็อย่างที่เห็นมันจะไปดีได้ยังไงเพราะว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกมันแย่กันหมดนะครับ มันก็กลายเป็นว่าการอ่อนค่าค่าเงินบาทไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องการส่งออก แต่มันจะกลายเป็นภาระในเรื่องการนำเข้าวัตถุดิบต่างๆนะครับนำเข้าวัตถุดิบพวกพลังงานนู่นนั่นนี่อ่ะก็เราก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากการที่ commodity price ทั่วโลกปรับลดลงเพราะสุดท้ายแล้วเงินบาทมันอ่อนเราสังเกตง่ายๆเลยครับราคาทองใช่ปะลงอย่างต่อเนื่องถูกไหมแต่พอราคาทองเป็นค่าเงินบาทเกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้อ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  ดีดิ ไม่ลงเลย อยู่กับที่ก็เพราะว่าบาทมันอ่อนไง ใครมีทองอยู่ก็ถือต่อไปนะฮะ สบายๆ ถือทองในรูปบาทต่อไปนะครับ ถัดมาก็คือแล้วเรามีความหวังอะไรกับชีวิตบ้างไหมนะครับ นะครับ มีความหวังอะไรกับชีวิตบ้างไหม ผมมองก็ยังมองว่าผมยังชื่นชอบแบงก์อยู่นะครับ ถ้าแบงก์ลงมาผมก็จะเอาแบงก์เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทิศทางของการดอกเบี้ยนโยบายกนง.ก็ยังยืนยันว่าอยากจะขึ้นดอกเบี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเมื่อวานแบงก์มันลงนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ลงดูน่าสนใจอ่ะ จนน่าเก็บ เอ่อทำไมถึงน่าเก็บก็เพราะว่า earning preview นะครับกำไรในงวดไตรมาสสองอ่ะออกมาแล้วนะครับ พบว่าก็ยังเห็นภาพแบงก์ทั้งหมดเนี่ยจะเติบโต วาย โอ วาย นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อาจจะหดตัว หก หกเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว จะมีแบงก์เดียวที่เติบโตทั้ง วาย โอ วาย แล้วก็ คิว โอ คิว นั่นก็คือ บี บี แอล โอเคป่ะครับ อ่ะไฮไลท์สำคัญทำไมกลุ่มแบงก์มันถึงจะหดตัวลง คิว โอ คิว ก็ หนึ่งอย่างแรกก็คือรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยแย่ลงแน่ๆ โดยเฉพาะพวกค่าธรรมเนียมจากบรรดาบริษัทโบรกเกอร์ บลจ.ที่เป็นบริษัทลูกอะไรเงี้ยแย่ลงแน่นอนนะครับ ถัดมาก็คือการตั้งสำรองที่สูงขึ้น โดยเฉพาะ K-Bank ต้องตั้งสตาร์ค เต็มเอาจนหมดแหละนะฮะ คือเมื่องวดหนึ่งเนี่ยก็ตั้งไปแล้วส่วนหนึ่งใช่ป่ะ แต่ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งก็ต้องมาตั้งเต็มในในงวดนี้นะครับ เอส ซี บี ก็ก็ต้องมีตั้งแต่ไม่รู้ว่าสตาร์เขาตั้งไปหมดแล้วก็อาจจะตั้งอันอื่นด้วยก็ได้นะครับ ก็ต้องมีเรื่องการตั้งสำรองที่เยอะมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน โอ เพ็กซ์ ตัว โอ เพ็กซ์ เนี่ย โอ พี อี เอ็กซ์ นะฮะ เอ่อ Operating Expense เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าก็น่าจะพุ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนรายได้ในรูปดอกเบี้ยน่าจะยังดีอยู่ เพราะว่า Loan Growth ก็เห็นขยับขึ้นนะครับ รายได้ในรูปดอกเบี้ยก็เห็นการขยายตัวนะครับ เอาใหม่นะ รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยแย่ลงพวกค่าธรรมเนียม ตั้งสำรองสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ภาพกำไรไตรมาสรายไตรมาสเนี่ยมันหดตัวลงเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งอ่านะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย บี บี แอล เนี่ย มันน่าจะยังแข็งแกร่งที่สุดนะครับอ่า ผมก็เลยยิ่ง บี บี แอล ลงมามันก็เก็บไปเหอะ เพราะว่าถ้าเรามองที่เรื่องของจังหวะเนี่ยเดือนหน้าเราก็จะมีความชัดเจนเรื่องของรัฐบาลถูกไหม มันชัดเจนอยู่แล้วว่ารัฐบาลจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เดาได้ว่าจะถูกใจตลาดทุน เดาไว้ว่าอย่างนั้นนะ จะถูกใจตลาดทุนนะครับ บวกกับแบงก์รายงานออกมาด้วย บี บี แอล ก็ควรจะต้องตีตีกลับขึ้นมา อันนี้คือความคาดหวังของผมนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจอะไรมากหรอกตลาดหุ้นไทยแม่งทำร้าย ความเชื่อมั่นผมไปสูงมากนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการรายงานงบไตรมาสสองเนี่ย กลุ่มแบงก์อาจจะออกมาดี แต่ถ้ารวมทั้งตลาดแล้วอ่ะคิดว่าไม่ดี ฟังดีๆนะ คิดว่าไม่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่า พอมันเกิดเหตุการณ์สตาร์เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ได้เห็นแล้วว่ากลต.เขาก็มีการนัดประชุมกันเกิดขึ้นใช่ไหมอ้อขอไปมีนัดแถลงข่าวแล้วก็แล้วก็เก้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสภาเอ่อมีทิสเรตติ้งมีเอ่อ ประมาณเอ่ออะไรอ่ะพวกวิชาชีพบัญชีอะไรไม่รู้นะครับคือมีหลายๆคนมาร่วมแถลงกับกลต.นะครับ สิ่งหนึ่งที่จะได้เห็นก็คือเขาจะเข้มงวดมากขึ้นแน่ๆจะเรียกว่าวัววัวหายแล้วล้อมคอกก็ได้แต่เขาจะเข้มงวดแน่ๆกับการที่จะตรวจสอบงบนะฮะ ผู้ตรวจสอบบัญชีก็จะเข้มงวดกับงบของทุกๆบริษัทที่จะรายงานในงบไตรมาสในงวดไตรมาสสองนี้แน่นอนแน่นอนว่าบรรดาบริษัทต่างๆนะครับใครที่มีลูกเล่นเยอะๆไตรมาสสองนี้เขาก็จะไม่กล้าเล่นกันเพราะเขารู้ว่าเล่นไปก็ต้องโดน โดนตรวจอยู่ดีแล้วก็จะโดนความเข้มงวดเพราะฉะนั้นทุกคนจะคลีนหมดงงป่ะ มันเหมือนแบบเวลาคุณ สมมุติว่าเราเราเป็นแก๊งที่ กำลังทำผิดกฎหมายอะไรบางอย่างอยู่ เพื่อนเรามันโดนซีลไปแล้วอ่ะเป็นคุณคุณจะทำยังไงเป็นคุณคุณก็ต้องนิ่งๆดิ ถูกป่ะคุณจะฝืนทำผิดกฎหมายอีกเหรอมันก็เป็นที่จับตาถูกป่ะคุณก็ต้องแบบเฮ้ยนิ่งๆมันก็เหมือนกันว่าตอนนี้นะครับในขบวนของบรรดาพวกบริษัทที่มันมีการตกแต่งบัญชีเนี่ยตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่ามีกี่บริษัท เพราะว่าเรื่องมันแดงแค่เฉพาะสตาร์ค นะครับแต่มันคงตลกที่จะบอกว่ามีแค่บริษัทเดียวตกแต่งบัญชี ถูกไหมมันคงตลกนะครับผมไม่เชื่อว่าจะมีแค่บริษัทเดียว นะครับ นะครับอ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ